ทีมว่าที่รองนายกเป็นยังไงบ้างคะหลังจากวันนี้ที่หัวหน้าพรรคประกาศชื่อค่ะมีการเตรียมพร้อมที่จะเข้าไปสู่ทีมบริหารในฐานะรัฐบาลพรรคประชาชนยังไงบ้างอะคะ
ค่ะจริงๆแล้วไม่อยากให้มองว่าเป็นทีมรองนายกหรือว่าอะไรนะคะแต่ว่ามันคือการ แบ่งงานกันทำแล้วก็การทำงานแบบเป็นทีมเวิร์กนะคะการที่ให้ คนที่จะได้รับมอบหมายเนี่ยมาร่วมทำนโยบายตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็ทำให้การที่นำนโยบายปฏิบัติได้จริงเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับความเป็นจริงแล้วก็เป็นไปได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะแล้วก็ภายใต้การทำงานจริงๆก็คือต้องทำงานร่วมกันหมดนะคะหลายๆเรื่องเนี่ยที่เป็นเรื่องของความท้าทายในประเทศในปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ได้ด้วยกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งหรือว่าประเด็นใดประเด็นหนึ่งอยู่แล้วยกตัวอย่างด้านสแกมเมอร์อย่างเงี้ยมันก็ต้องอาศัยความร่วมมือกับทั้งทางฝั่งของความมั่นคงนะคะตำรวจรวมไปถึงทางฝั่งของ ตลาดเงินตลาดทุนอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นนี่ก็ต้องมีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดทั้งทั้งสี่คนรวมไปถึงทีมบริหารคนอื่นๆด้วยค่ะก็ อยากให้มองว่าก็จะเป็นอันนี้เป็นหมายใหม่ที่ดีนะคะในการที่จะได้เห็นตัวคนที่จะมาบริหารตั้งแต่ต้นค่ะ
แบ่งงานกันยังไงครับในในสี่คนเนี้ยครับที่จะมาเป็นรองนายก
ค่ะก็แบ่งเป็นสี่ด้านนะคะค่ะก็เป็นด้านความมั่นคงใหม่ ด้านเศรษฐกิจด้านคุณภาพชีวิตแล้วก็การปฏิรูประบบราชการค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าต้องไปเป็นรัฐบาลผสมครับจะจะคุยกับพรรคอื่นหรือว่าสัดส่วนมันจะเป็นยังไงจะปรับเปลี่ยนยังไง
ค่ะก็คงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนซึ่งเราไม่อยากปรับดังนั้นเนี่ยช่วยเลือกเราให้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวด้วยค่ะ
สองร้อยห้าสิบ เสียงตอนนี้มันยังดูเพียงพอไหมครับในการเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเดี๋ยวเขาเป็นเสียงข้างมากเนี่ย
ค่ะจริงๆก็อาจจะอยากได้ไว้สำรองอีกสักเล็กน้อยนะคะเพื่อความมั่นใจค่ะแต่ว่าก็เข้าใจดีว่าเป็นเป้าที่ทะเยอทะยานนะแต่ว่าก็พยายามจะที่จะไปให้ได้ค่ะ
นอกจากกระแสทางความนิยมแล้วเนี่ยมันยังมีประเด็นของคดี สิบสี่ สสที่เห็นว่ามีมีการปรับบางท่านที่เป็นสสด้วยแล้วไป ยี่สิบห้า ท่านเนี่ยถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นในช่วงก่อนปีใหม่ซึ่งก่อนเลือกตั้งเนี่ยแล้วต้องเสียทางบุคลากรทางการเมืองไปอีกเนี่ยได้มีการรับมือยังไงบ้าง
เอ่อก็นี่แหละค่ะก็เป็นการเตรียมความพร้อมรับความเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะเอ่อได้ด้วยการที่คนที่อาจจะเป็นเคยเป็นสสเขตจะต้องย้ายมาลงปาร์ตี้ลิสต์เพื่อถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะก็อาจจะมีการ ลาออกแล้วก็เลื่อนขึ้นของอันดับได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็เราก็พยายามปิดทุกความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ยืนยันในความบริสุทธิ์ของพวกเราเองเรายังมั่นใจเต็มที่ว่าเราสามารถสู้ในคดีนี้ได้แต่แต่เราก็ทราบว่า ในประเทศนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันตรงไปตรงมาขนาดนั้นค่ะ
ครับผมอยากจะอยากจะขอย้ำครับว่าที่เราตั้งใจเปิดตัวกันอย่างเงี้ยเราเน้นของการทำงานเป็นทีมนะครับอยากผมคิดว่าประชาชนคนไทยเห็นแล้วว่า เราจะมีฮีโร่มาช่วยประเทศเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับดูจากการบริหารจัดการแก้ปัญหาน้ำท่วมภาคใต้เราก็เห็นแล้วนะครับดังนั้นเราเลยเน้นการทำงานเป็นทีมคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีสามสิบหกคนนะครับไม่ใช่คนใดคนหนึ่งต้องทำงานสามสิบหกคนรวมถึงสสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคน ดังนั้นการคัดสรรของเราเนี่ยตั้งใจให้คนเห็นเลยว่าคนแต่ละวงการพร้อมมาทำงานกับเราอย่างไรรัฐมนตรีที่จะเปิดตัวในอนาคตนะครับดังนั้นอยากให้ประชาชนมองการทำงานเป็นทีมศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยไม่มีฮีโร่คนไหนที่จะมาช่วยประเทศที่มีปัญหาเรื้อรังอย่างนี้ได้นะครับดังนั้นการที่เราจะแก้ต้องทำงานพร้อมกันหลายจุดโดยมี mission มีเป้าหมายร่วมกันครับ
ในห่วงเวลาที่ผ่านมาครับเอ่อเอ่อคุณอนุทินก็พูดขึ้นมาเรายังไม่มีแกนนำออกมาตอบเลยเรื่องของการเป็นฝ่ายค้านเขาใช้คำนี้เลยครับ ในฐานะแกนนำมองยังไงบ้าง
ค่ะมันก็น่าจะเข้าสู่ ช่วงของการเลือกตั้งนะคะก็อาจจะมีการที่ การจะมีการ ป้ายสีกันไปมานะคะรวมถึงการที่บอกว่าเราเป็นฝ่ายค้ำด้วยซึ่งเราก็ยืนยันในจุดเดิมตรงไปตรงมานะคะว่ามันไม่ได้มีใครมาค้ำใครนะคะเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่า กระบวนการที่จะทำตาม เอ็ม โอ เอ เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วเราก็ใช้กลไกทางสภาในการที่จะให้นำไปสู่การยุบสภาในที่สุดอยู่แล้วนะคะดังนั้นไม่มีใครค้ำ